เอ เอ เอส เอส ดี Review สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในงาน
H O G Rally at พิษณุโลกค่ะ
HOG Rally มันคืองานอะไรน้องออม
เป็นงานรวมพลพี่ๆ Harley Davidson Owner Group ครั้ง สิบสองแล้ว
สิบสอง chapter ทั่วประเทศ
เรียกง่ายๆว่าโตไวมาก
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เขามารวมกัน รวมกันทำ
ค่ะ
ซี เอส อาร์
อ่าฮะ
ในช่วงกลางวัน
ถูกต้อง
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ใน part กลางคืน
ก็เป็น after party
ก็พี่น้อง HOG ทั่วประเทศนะครับทั้ง สิบสอง chapter ก็มาร่วมกัน งานก็จัดได้ดีนะฮะวันนี้ก็สนุกสนาน ทุกคนก็มาจากแต่ละส่วนของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นอีสานเหนือใต้และกรุงเทพเอง ก็ดีครับ ปีหนึ่งเรามาพบกันแบบนี้ครั้งหนึ่งในบรรยากาศแบบนี้ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ของ AAS วิภาวดีเนี่ยเราเลยจัดเป็นทริปพิเศษนิดนึงขี่มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เราจัดเป็นแบบ challenge trip นิดนึงครับแบบว่า ห้าพัน โค้งแล้วก็แบบเก็บแต้มเก็บอะไรกันมา สมาชิกก็รู้สึกว่าก็สนุกสนานดีแทนที่เราจะขี่แบบปกติฮะก็ขี่ขึ้นโค้งขึ้นอะไร ห้าพัน โค้งก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งครับในการในการขี่รถนะครับ
รอบนี้เราก็มาเป็น Hog Rally ครั้งที่ หก นะครับ เมื่อเช้านี้เราออกกันมาตีสี่มาด้วยกันทั้งหมด สี่สิบ คัน ราบรื่นดี จะมี สองกลุ่มครับ ก็จะมีกลุ่มแรกกลุ่มปลาฉลาม แล้วก็จะมีกลุ่มปลาโลมาที่ตามมาครับ
แล้วไปปลา
มันพลิ้วอ่ะ มันพลิ้ว
เอาไปเพียว
ทริปนี้เรามากันทั้งหมดยี่สิบห้าลำออกตัวตอนตีห้าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเรามาถึงที่เนี่ย ประมาณบ่ายสองบรรยากาศในทริปมันอบอุ่นดีมากมีน้องใหม่ในทีมด้วยเพิ่งซื้อรถฮาร์เลย์ให้เขาอยู่หน้าพี่และพี่ก็จะดูแลเขาซึ่งเขาประทับใจมากมีความสุขมากทุกคนมีความสุขมากถึงจุดหมายปลอดภัยครับ
คุณคือหญิงสาวแล้วยังไงในในทริปนี้
เอ่อดิฉันเป็น H O G S Metro Harley Chapter
HOG Lady ไม่แล้วแล้วเราหลบหลังผู้หญิงไง
แมนจัด
HOG HOG Lady คืออะไรน้องออม
คือสมาชิกแหละ แต่ถ้าเกิด
อ่า
lady เมื่อไหร่ปุ๊บ คุณต้องขี่
ซึ่งวันนี้น้องออมก็ขี่มาด้วย
วันนี้เอามากับ Street Glide สองพันยี่สิบสี่
ครับต้องขอบคุณนะเพราะว่างานใหญ่ๆแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะฮะถ้าขาดสมาชิกที่น่ารักทุกคนที่ให้ความร่วมมือกันอย่างดีต้องขอบคุณจริงๆฮะขอบคุณพี่น้อง เอ เอส ไม่ว่าจะเป็นวิภาวดีพัทยาแล้วก็เมโทรพระรามสี่นะครับขอบคุณมากๆครับที่มาร่วมกันวันนี้ก็คิดว่าโอกาสต่อไปเราคงได้ร่วมกันแบบนี้อีกในงานต่างฮอก
จริงๆเราก็ประมาณปีกว่าที่เราอยู่ด้วยกันเหมือนพี่น้องกันแล้วตอนนี้ในกลุ่มเราก็จะมีหลายๆวัยนะครับเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเหมือนพี่ๆน้องๆกันก็อยากจะขอบคุณพี่น้องเมโทรทุกคนภูมิใจมากที่มีมีวันนี้นะครับก็อยากขอบคุณอีกครั้งครับ
มีความสนุกสนานดีมากแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆฮอกด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องอะครับบรรยากาศมันก็ยิ่งสนุกสนานไปใหญ่
ด้วยความยินดีเลยครับ ที เอ็น อาร์ จัดงานได้สมบูรณ์มากนะครับเพราะเราให้ความร่วมมือกันนะตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือว่าอีเวนต์ของงานลักษณะของงานนะครับวันนี้ก็เห็นว่ามีดนตรีพี่เจเจตรินมาเล่นด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นลำดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับก็ถือว่า ที เอ็น อาร์ ตั้งใจจัดจริงๆนะครับสำหรับพี่น้องฮอกทั่วประเทศของเราครับผม
ผมหนุ่ยในฐานะเป็นฮอกพัทยา director เนี่ยต้อนรับทุกๆคนเลยนะครับมาเที่ยวพัทยาเรามาเที่ยวศูนย์ เอ เอส พัทยาเราแล้วก็เรายินดีต้อนรับแล้วก็จะพาไปขี่ทะเลสวยๆกันขอให้ทุกคนมานะครับสวัสดีครับ
อยากเป็นครอบครัวกับ HOG Metro ของเราเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์เรานะครับหรือว่าเข้าไปที่เพจของ เอ เอส Metro นะครับก็แอดมินมีตอบตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับครับ
อยากให้น้องออมเป็นตัวแทนพูดขอบคุณ เอ เอส Group ของเราวันนี้เรามาทั้งวิภาวดีวิภาวดีไป
ค่ะ
ห้าพัน โค้งมาพัทยาก็มาด้วยแล้วก็รวมของเมโทรพูดขอบคุณลูกค้ากับเราหน่อย
อ้อ
<laughs>
ขอบคุณลูกค้า
เออ
ขอบคุณพี่ๆที่สละเวลามากับเรามาทำ ซี เอส อาร์ กับเรา แล้วก็มาจอยสนุกกับเรานะคะ ขอบคุณพี่เต้ที่เรียกใช้งานในขณะที่น้องออมกำลังลิ้นแข็งนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ๆอยู่กับเราไปนานๆเดินทางกลับพรุ่งนี้ปลอดภัยกลับบ้านหาเมียหาลูกปลอดภัยค่ะแค่นั้นแหละ
อืม อืม โอเค
เราหวังแค่นั้นเลย
แล้ว แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน HOG Rally ปีหน้า
ปีหน้าเราไปที่ไหนคะถามทาง
ที่ไหนวะ
อุบลราชธานีเราจะไป
อูบอลก่อนส่งท้ายให้น้องออมอยากให้ฝาก subscribe YouTube หน่อยดี
สุดท้ายนี้นะคะ ฝาก เอ เอส Harley Davidson YouTube ไปด้วยนะคะ ต่ำ
โอเคเราไปสนุกกับพี่เจเจตรินกันต่อดีกว่า
ไปเลย
อ้าวอ้าว
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยนะฮะ
กระโดดขึ้นมาเซ่
โย